เขากินอาหารเข้าไปเยอะมากเลยล่ะ ตอนนี้เขากำลังดูทีวีอยู่ และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้คิดไว้เลยแหละว่าการกินอาหารเยอะขนาดนี้มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่ ลองคิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในกระเพาะของแจ็คสัน อาหารทั้งหมดจะเข้าไปผสมรวมกัน มันจะบิดท้องของคุณจนเป็นเกลียวเลยล่ะ ก็มันอร่อยนี่เนาะ แต่คราวหลังก็ต้องระวังไว้หน่อยนะ อุ๊บ ดูเหมือนจะเจ็บมากเลยล่ะ ร่างกายของเรามีฟังก์ชันมากมาย บางอย่างพวกเราก็ไม่เคยรู้หรอก ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยรู้ไหมล่ะ ว่าคุณตื่นนอนได้ยังไง ในทุกเช้าสมองของคุณ ก็พยายามจะลืมตาตื่น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากมากเลยก็ตาม ยิ่งคุณแก่ขึ้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งตื่นนอนยากขึ้นเท่านั้น มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ แต่ตอนนี้เธอลืมตาได้แล้วล่ะ งั้นก็ถึงเวลาที่ร่างกายต้องออกไปทำงานแล้ว อรุณสวัสดิ์นะจู วันนี้สดใสมากเลยอะ การตื่นนอนเนี่ยมันยากมากเลย การนอนไม่ทำให้คุณได้พลังงานเต็มที่หรอ จริงๆแล้วบางครั้งมันก็เป็นแค่ทฤษฎี แต่กาแฟเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรทำให้คุณตื่นได้เหมือนกาแฟหรอก ตอนที่มันเข้าไปในร่างกายคุณ กาแฟมันจะทำให้หัวใจของคุณเต้นเร็วมากขึ้น อย่ากินมันเยอะเกินไปนะ เพราะแทนที่จะได้พลังงานเพิ่มขึ้น คุณอาจมีอาการใจสั่นได้
Oh.
อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณมีพลังงานเพิ่มขึ้นก็คือ การกินอาหารเช้า คุณต้องดูทีวีตอนกำลังกินอาหารเช้าไปด้วยนะ ดูเหมือนว่าข่าวจะมีเรื่องเกี่ยวกับไวรัสตัวใหม่
I don't know.
ไวรัสก็เหมือนเอเลี่ยนแหละ พวกมันพยายามจะใช้กลยุทธ์ทุกประเภท เพื่อช่วงชิงร่างกายของคุณไป โชคดีที่คุณมีวัคซีนคอยช่วยเหลือคุณไว้ จูรู้สึกกลัวมากเลยตอนดูข่าวนี้ มันทำให้เธอโดนมีดบาด ไม่ต้องห่วงนะ เซลล์ตัวน้อยพวกนี้จะรักษาแผลให้เองล่ะ พวกเขามีชื่อว่าเกล็ดเลือด ตอนที่คุณโดนมีดบาด พวกเขาก็จะพยายามสร้างกำแพง เพื่อทำให้แผลของคุณสมาน แต่มันก็เจ็บหน่อยนะ ตรงที่โดนมีดบาดน่ะ แต่อะไรจะแย่ไปกว่า การไปสายล่ะ
Oh my god.
จูต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ ดูเหมือนว่าเธอเพิ่งจะเดินเตะโต๊ะ และเส้นประสาทของเธอก็เพิ่งจะได้รับการส่งสัญญาณว่าเธอกำลังเจ็บ จากนั้นเส้นประสาทก็จะส่งต่อไปยังเส้นต่อไป ต่อไปเป็นเส้นยาวๆ ไกลมากๆเลยล่ะ จนกระทั่งถึงสมองของคุณ คุณสมองคะ ฉันมีบางอย่างมาให้คุณค่ะ ตอนนี้จูก็รู้แล้วว่าเธอเพิ่งจะเดินเตะโต๊ะมาน่ะ ตอนนี้ยังไม่หายเลย แผลก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จูเผลอไปโดนมันแรงไปหน่อยอะ น่าสงสารเจ้าน้องเกล็ดเลือดจัง พวกเขาต้องโมโหมากแน่เลย ที่กำแพงของพวกเขาถล่ม ตอนนี้พวกเขาต้องสร้างกำแพงใหม่อีกแล้วล่ะ แหม แล้วจะทำอะไรได้ล่ะ ตอนนี้ก็ต้องกลับไปทำงานก่อนแล้ว หลังจากที่เธอได้ยินข่าวเรื่องไวรัส จูก็ตัดสินใจจะไปฉีดวัคซีน แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ จูกลัวเข็มมากเลยล่ะ ตื่นเต้นไปหมดเลย แล้วก็กระวนกระวายมากด้วย เธอก็แค่ตื่นเต้นไปเองแหละ แต่คุณหมอมีอารู้ว่าจะต้องทำยังไง กับคนไข้แบบนี้ ก็แค่หลอกล่อเธอสักหน่อย โอเค ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
Oh. Wow.
ตอนนี้ในเม็ดเลือดขาวของคุณ คนที่คอยปกป้องร่างกายคุณ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พิเศษมาคอยตรวจตราที่นี่แล้วล่ะ เขาจะมาช่วยดูแลเรื่องไวรัส แล้วถ้าพวกเขาเจอมัน เขาก็จะช่วยจัดการมันได้ทันทีเลย การสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงจังมากเลยล่ะ สำหรับสมองของคุณ จูเรียนเรื่องนี้แล้วนะ แต่เธอจำอะไรไม่ได้เลย จูเครียดมาก และตอนนี้สมองของเธอก็ดูวุ่นวายมากเลยล่ะ เซลล์ประสาทของเธอพยายามจะจำให้ได้ว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร แล้วสุดท้ายเธอก็ทำได้ จูหาคำตอบที่ต้องการเจอด้วย แต่ดูเหมือนจูจะเครียดมากเลยนะ หลังจากช่วงเวลาตึงเครียดผ่านไป มันก็ยากสักหน่อยที่จะพักผ่อน ตอนนี้จูต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยให้เธอสงบลงได้ ระบบประสาทของเธอต้องการตัวช่วยน่ะ เซลล์ของเธอเครียดมากเกินไป ก็เขาไม่ได้พักเลยอะ โชคดีที่พวกเขามีคนคอยให้ความบันเทิง นี่จะทำให้เซลล์มีอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลย และจะลืมเรื่องที่เครียดๆไปหมดเลยล่ะ
Oh.
Hmm. What?
ตอนนี้จูต้องพักสักหน่อย เขาก็เลยไปที่คาเฟ่ ดูเหมือนว่าเขาจะเจอหนุ่มฮอตด้วยนะ
Ah.
แต่เขาไม่สนใจเธอเลย
Hmm.
แต่ทันใดนั้นฟีโรโมนของจูก็ทำงานหนักมากเลย เธอคิดว่าเธอกำลังทำเบเกอรี่อยู่ เธอกำลังทำขนมอบแสนอร่อย
Ah.
มันหอมมากเลยนะ
Wow.
แล้วดูเหมือนว่าหนุ่มนั่นจะได้กลิ่นแล้วด้วย ตอนนี้เขาสนใจเธอมากเลยล่ะ ดูเขาสิ
Hmm.
แจ็คสันพยายามทำให้จูสนใจ งั้นเขาก็เลยจะสั่งของอร่อยให้เธอลองกิน
Oh, wow. Hmm.
งั้นเรามาดูวิธีการทำงานของกระเพาะอาหารกันดีกว่า มันเหมือนสายพานลำเลียงขนาดใหญ่ ที่อาหารจะเลื่อนมาเรื่อยๆตามสายพาน กระเพาะอาหารของคุณกำลังจัดเรียงอาหารอยู่ ว่าอันไหนดีต่อสุขภาพและอันไหนไม่ดี บางอันก็ย่อยง่ายมากเลย
Hmm. Oh.
ส่วนบางอันก็ย่อยยากมาก แต่คุณกระเพาะอาหารก็ต้องทำทุกอย่างนั่นแหละ การกินขนมหวานแสนอร่อยก็คู่ควรกับกาแฟสักแก้ว แต่บางครั้งถ้ากินกาแฟมากไป มันก็อาจมีผลบางอย่างตามมานะ ดูเหมือนจูจะต้องรีบแล้วล่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุ คุณก็ต้องลดความกดดันนี้เดี๋ยวนี้เลย จูต้องรีบไป รีบไป ไปก่อนแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเดทใกล้จะจบแล้ว และแจ็คสันก็ไม่ค่อยพร้อมที่จะดูบิลเรียกเก็บเงินสักเท่าไหร่ เขาตกใจมากเลยล่ะ เขาเผลอพ่นน้ำใส่จูไปเต็มๆ จริงๆก็แค่นิดหน่อยแหละ ตอนนี้ไวรัสกำลังพยายามเล่นงานจูแล้ว ดูเหมือนว่าไม่มีใครรู้จักเจ้าคนแปลกหน้านี้เลย
Hmm.
คนแปลกหน้ามาทำอะไรที่นี่นะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนจับได้แล้วล่ะ ด้วยคุณเจ้าหน้าที่วัคซีน จูได้รับการปกป้องมาเรียบร้อย
So is looking for a good location.
วันนี้มันเครียดมากเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะทำขนตาเข้าตาตัวเองอ่ะ มันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย แต่มันก็ไม่ได้จะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะ เพียงแค่คุณต้องช่วยเหลือลูกตาของคุณ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว จูไปพักผ่อนได้แล้วล่ะ ถึงเวลาเข้านอนแล้ว ร่างกายของเธอต้องการการพักผ่อนหลังจากวันที่แสนหนักหนา แต่มันก็ดูวุ่นวายอยู่นะ จูมีปัญหาเรื่องการนอนนิดหน่อย สมองของเธอต้องออกแรงสักหน่อยนะเพื่อที่จะทำให้จูหลับได้ ให้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้จูก็ได้พักผ่อนละ แล้วร่างกายของเธอก็จะได้แข็งแรงขึ้น เพื่อความวุ่นวายต่อไปในวันพรุ่งนี้
Hmm.
คุณคิดว่าจูเป็นยังไงบ้างหรอ คุณชอบตอนไหนของวิดีโอมากที่สุด บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick